เก็บขยะในหมู่บ้านนี่ เพราะว่าอยากให้เขามาเก็บขยะ เพราะว่าขยะประจำบ้านนี่มันมาก นี่มันเหลือ ซึ่งเรื่องถุงเรื่องขวดอะไรนี่เรียนมาก อยากให้เขาแยกเป็นถุงเป็นขวดในแบบ
นี่อะ ไม่เคยได้ยิน
ใส่ถุง ใส่ขวด ใส่กล่องนม ใส่อะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะใส่ถุงใส่กล่องนมมาเลย
ทั้งหมาทั้งลิงทั้งวัวนะ
ค่ะ วัวก็มี วัว
ลิงเลยนะ
ไอ้เขา ย่าเหลา ย่าเหลา ย่า เอาเลย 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 นี่ เอาเลย
อย่านู้น อย่านู้น นู้น ว่านะ
ไปเลย เรื่องเนี้ย อ๋อ เราไม่รู้ที่ว่าเรื่องอะไร อ๋อ เรื่องเนี้ยนี่ไม่มีปัญหาอะไรค่ะในโทษ แต่มีปัญหาเรื่องน้ำประปาหรอก
เรื่องเนี้ย
ปัญหาค่ะ ใช่ เราเพิ่งเข้ามา เพิ่งยังไม่รู้อะไรนั้น เพราะว่าบ้านจะห่างๆ กัน ซึ่งก็เรื่องหมาเรื่องอะไรก็ไม่มี
ครับ
ให้ผู้ใหญ่ว่าเริ่มจากตัวเราได้ดีกว่า
ว่าที่เริ่มจากอะไร
แค่ได้เอง ถังขยะเปียกเนี่ย เป้าหมายของเราต้องการให้จัดการเรื่องขยะที่เหลือใช้ที่เราทิ้งอ่ะ ครับ เราจะไม่ทิ้งใส่ถังขยะ ครับ แต่เรานำขยะเปียกนี้ ครับ มาให้เป็นประโยชน์กับครอบครัวเรา
ก็จัดรถทัวร์
ฮะ
แยกกลับบ้านค่ะ วันนี้ไม่ได้กินอะไร บ้านเลยนะคะ
ค่ะ ขับรถดีๆ นะคะ ลมแรงอะ ดังเวียวเลย ทุกคน มันสวยมากเลย อากาศดีมาก อากาศดีอย่างแรงเลย กลับบ้านก่อน